มันเสียงไง เสียงกึ่งอ่ะ
จริงอยู่ ให้หมดนั่นก็ได้แล้วแม่
มันเสียงมันทำไม่ดีเลย
อ๋อ วันนี้ยายดีจะแป้งปิ่งปลาอบนะครับ ไปตกจำเนี่ยปลาริมโลงมาโตหนึ่ง เก่าขีดครับจังดูแล้วจังพอแล้ว อันนี้กำลังตำเครื่องมานะครับ ใส่ใบขิง ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักป้อมใบหอมนะครับ ซอยลงไปตำกับพริกแกงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรไว้นะครับ ตำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะไปยัดในโต๊ะปลา ปิ่งปลาอบ ปิ่งปลาริมโลง เดี๋ยวรอตอนที่ เล็กแล้วนะครับ แล้วก็จะยัดใส่ในปลา ปิ่งปลาลิ้มครับปลาลิ้มโหลง ปิ่งไปเลยๆก่อนนะครับ สำหรับปิ่งปลาอบ ได้ดีวันนี้ เดี๋ยวรอตอนเหลืองตอนสุกนะครับ เดี๋ยวจะฟื้นจะปีน จะพลิกให้ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างหอมเลยหอมหอม หลังจากปิ้งไปสักระยะแล้วนะครับ เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ปิ้งปลาอบ ปลาริมโหลง ปิ้งข้างโซนผักยายดีเนี่ยนะครับ ผักเริ่มเขียวละ ผักกาดยอด ผักกวางตุ้งนะครับ กับผักคะน้า คะน้ายอด เดี๋ยวชวินถือไปดู ผักกวางตุ้งนะครับ เริ่มจะใหญ่แล้ว แฮมบะกี่วันคงจะได้เก็บกินนะครับ จอผักกาด ผักคะน้าครับ ผักคะน้าบ่ค่อยออกดี อันนี้เป็นบัดแตงสั่งนะครับ กำลังจะขึ้นสั่งละ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินจะจัดจานเลยนะครับ เดี๋ยวรอตอนจัดจานน้ำกำนะครับ ว่าจะสวยงามสัก บอกใด สุกแล้วนะครับ ปิ้งปลาอบปลาลิมหลงยายดีนะครับ กลิ่นหอมๆเลยครับ เดี๋ยวชวินจะแกะหรือพอเครื่องพริกแกงข้างในนะครับ ว่าหอมขนาดไหน แกะได้ปะนี่ ยู เอามือนี่แหละ เอามือนี่แหละ มีควันขึ้นไหม หอมๆเลยครับ ปิ้งปลาอบยายดี สวยๆครับ งามๆ ข้างสวนผักกาด ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามได้นะครับ สำหรับชวินยอง Channel นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ จนจบคลิปนะครับ แล้วปะกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอย่างดีๆ พี่น้องทุกท่าน ได้ชมแฮมนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วปะกันคลิปหน้า